สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สอง เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับก็บอกว่ารายได้จากการขายสินค้าชนิดหนึ่งจำนวน x ชิ้นนะครับ หาได้จากฟังก์ชัน rx นะครับเท่ากับ สี่ร้อย คูณอยู่กับ square root พัน x ลบ x กำลังสองนะครับอ่าเมื่อ x มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่า หรือเท่ากับ พัน นะครับ โดยกำหนดให้รายได้จากการขายสินค้าหน่วยสุดท้ายนะครับ คือฟังก์ชัน r ของ x บวกหนึ่งลบฟังก์ชัน rx นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ จงหารายได้จากการขายสินค้าหน่วยสุดท้ายนะครับ เมื่อ x นะครับเป็น สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย นะครับในข้อหนึ่งนะครับ เราก็สามารถนำมาแทนในฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับถ้า x เป็น สองร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้ว่าเราก็นำมาแทนในฟังก์ชันนี้เลยนะครับ rx บวกหนึ่งนะครับอ่าก็สองร้อยบวกหนึ่งก็จะเป็นสองร้อยเอ็ดนะครับ ลบกับฟังก์ชัน r ของ สองร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับฟังก์ชัน r เขาก็กำหนดไว้ให้แล้วนะครับ เราก็นำค่านี้ไปแทนได้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น สี่ร้อย คูณอยู่กับ square root หนึ่งพัน คูณ สองร้อยเอ็ด ลบ สองร้อยเอ็ด ยกกำลังสองนะครับ อ่าลบด้วย r ของ สองร้อย นะครับ แล้วก็นำสองร้อย ไปแทนนะครับ จะได้เป็น สี่ร้อย คูณอยู่กับ square root หนึ่งพัน คูณ สองร้อย ลบ สองร้อย ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วนะครับ จะได้ค่าประมาณนะครับ ออกมาเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้าจุด สองสอง นะครับต่อมานะครับ ถ้า x เป็น สี่ร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับก็ก็คิดเหมือนกรณีที่ x เป็น สองร้อย เลยนะครับ เราก็นำไปแทนในฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตคัดลอกนะครับตรงนี้ถ้าเป็น สี่ร้อย พอ x บวกหนึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็น สี่ร้อยเอ็ด นะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้จาก สองร้อย ก็เป็น สี่ร้อย นะครับ ตรงนี้ สองร้อยเอ็ด จะเป็น สี่ร้อยเอ็ด ตรงนี้จะเป็น สี่ร้อยเอ็ด ยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย นะครับ ซึ่งพอเราคำนวณออกแล้วนะครับ จะได้ค่าประมาณนะครับ ออกมาเป็น แปดสิบ แปดสิบเอ็ดจุด สองสอง นะครับ ต่อมาถ้ากรณีที่ x เป็น สามร้อย นะครับ เราก็จะได้เป็นฟังก์ชัน r ของ สามร้อย อ่าขอไปครับ ถ้า x เป็น หกร้อย นะครับ เราก็จะได้ว่าฟังก์ชัน r ของ หกร้อยเอ็ด นะครับ ลบฟังก์ชัน r ของ หกร้อย นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตคัดลอก มานะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนจาก สี่ร้อยเอ็ด เป็น หกร้อยเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนจาก สี่ร้อย เป็น หกร้อย นะครับ ซึ่งคำนวณค่าออกมาแล้วนะครับ จะได้ออกมาประมาณลบ แปดสิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ ต่อมานะครับ ถ้า x เป็น แปดร้อย นะครับ เราก็จะได้เป็น ฟังก์ชัน r ของ แปดร้อยเอ็ด นะครับ ลบ ฟังก์ชัน r ของ แปดร้อย นะครับ ตรงนี้ขออนุญาต คัดลอกนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนจาก หกร้อยเอ็ด เป็น แปดร้อยเอ็ด นะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนจาก หกร้อย เป็น แปดร้อย นะครับ ซึ่ง เราคำนวณนะครับค่าประมาณออกมาแล้วนะครับ ได้ออกมาประมาณลบ สามร้อยจุด เจ็ดสอง นะครับก็จะได้คำตอบของ ข้อที่หนึ่งออกมาแล้วนะครับ ต่อมาข้อที่สองเขาให้หา r prime สองร้อย r prime สี่ร้อย r prime หกร้อย แล้วก็ r prime แปดร้อย นะครับ เรามาดูกันเลย ข้อที่สองนะครับ ซึ่ง เดิมเนี่ยฟังก์ชัน rx นะครับ ก็จะคือ สี่ร้อย คูณอยู่กับ square root หนึ่งพัน x ลบ x กำลังสองนะครับ โดย ในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน rx นะครับ เราจะใช้กฎลูกโซ่มาช่วยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะกำหนดให้นะครับ u เท่ากับ หนึ่งพัน x ลบ x กำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า ฟังก์ชัน rx เนี่ย ก็จะเท่ากับ สี่ร้อย คูณอยู่กับ square root u นะครับ ซึ่ง square root u เนี่ยเขียนอีกอย่างได้นะครับ ก็คือ u ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ นี้เราจะใช้กฎลูกโซ่มาใช้ในการหา r prime นะครับ โดยกฎลูกโซ่นะครับ เราจะได้ r prime นะครับ เท่ากับ dr by du นะครับ คูณ กับ du by dx นะครับอ่ะก็คือตอนแรกเราต้อง diff r diff r ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น ตรงนี้จะเป็น สี่ร้อย u ยกกำลัง เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณอยู่กับ อ่า diff เทียบ x ตรงนี้ u ก็คือที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน x ลบ x กำลังสองนะครับ หนึ่งพัน x ลบ x กำลังสองอ่ะทีนี้เราก็ diff นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น อ่า สองร้อยคูณอยู่กับ u ยกกำลังลบ เศษหนึ่งส่วนสอง อ่าพจน์ด้านหลังนะครับ diff ออกมาแล้วนะครับ จะได้เป็น หนึ่งพัน ลบ สอง x นะครับอ่า ซึ่ง u เนี่ย u ลบเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ถ้าเราเขียนใหม่ได้นะครับ เราจะสามารถเอาไปไว้ที่ตัวส่วนด้านล่างได้นะครับอ่าเราก็จะได้เป็น สองร้อย คูณกับ หนึ่งพันลบ สอง x นะครับ อ่าตัวด้านล่างก็จะเป็น u ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับอ่าซึ่งถ้าเราเขียน ได้นะครับ มันก็คือ square root หนึ่งพัน ลบ x กำลังสอง นั่นเองนะครับอ่าเราได้ ฟังก์ชัน r prime x แล้วนะครับ ทีนี้โจทย์ให้หา r prime สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อยนะครับอ่าเราก็มาหากันเลยนะครับ เราก็ได้เป็น r prime สองร้อย r prime สี่ร้อย r prime หกร้อย แล้วก็ r prime แปดร้อยนะครับ ที่โจทย์ต้องการหานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็นำไปแทนใน อ่า r prime x ที่เราหามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น สองร้อยคูณอยู่กับ หนึ่งพันลบ สองคูณ สองร้อยหารด้วย square root หนึ่งพัน คูณ สองร้อยนะครับ ลบ สองร้อย ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่า อ่าอีกสามกรณีก็เหมือนกันเลยนะครับอ่าคิดคล้ายๆกันเลย ตรงนี้ขออนุญาต คัดลอกมานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเลขใหม่นะครับ ตรงนี้จาก สองร้อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ร้อยนะครับ ตรงนี้จากสองร้อยก็เปลี่ยนเป็นหกร้อยนะครับ ตรงนี้จากสองร้อยเราก็เปลี่ยนเป็นแปดร้อยนะครับ ซึ่งคำนวณค่าออกมาแล้วนะครับอ่า R prime สองร้อยเนี่ยเราจะได้ค่าออกมาเป็นอ่าเท่ากับสามร้อยนะครับอ่าส่วน R prime สี่ร้อยนะครับ เราจะได้ค่าประมาณนะครับออกมาเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหกห้า แล้วก็ R prime หกร้อยนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบ แปดสิบเอ็ดจุดหกห้านะครับ ประมาณ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เราจะได้ค่าออกมาเป็นลบ สามร้อยนะครับ เราก็จะได้คำตอบของข้อที่สองแล้วนะครับ มาดูข้อที่สามนะครับ โจทย์ถามว่าจงเปรียบเทียบผลลัพธ์นะครับ ที่ได้จากข้อหนึ่งและสองว่าใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ และการคำนวณในข้อใดซับซ้อนน้อยกว่านะครับ ถ้าเราพิจารณาลองเปรียบเทียบดูนะครับข้อแรกเนี่ยครับก็คำตอบ คำตอบข้อแรกจะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสอง แปดสิบเอ็ดจุดสองสอง ลบแปดสิบสองจุดแปดศูนย์ ลบสามร้อยจุดจุดสองนะครับ คำตอบข้อที่สองนะครับ เราจะได้เป็น สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกห้าลบแปดสิบเอ็ดจุดหกห้า สามลบสามร้อยนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้ในแต่ละอันนะครับ มีค่าใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็โจทย์ก็ถามว่าการคำนวณในข้อใดซับ ซ้อนน้อยกว่านะครับถ้าเราลองดูนะครับ ในข้อแรกนะครับ เราต้องหา ฟังก์ชันนะครับ โดยเราต้องไปแทนในฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งจะมีการคำนวณที่คิดเยอะกว่านะครับ ในการคำนวณก็อาจจะยาวกว่านะครับ ส่วนในการคำนวณข้อที่สองนะครับ เราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน rx มานะครับ ก็คือ r r prime x ตรงนี้นะครับ เราได้ ตรงนี้มานะครับ แล้วก็เราก็นำ x แต่ละค่านะครับ ไปแทนใน ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเลยนะครับ ซึ่งมีความง่ายและก็สะดวกกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อสามนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่า ค่าที่ได้นะครับ ใกล้เคียงกัน กันนะครับ โดย การคำนวณในข้อสองนะครับ โดยการคำนวณ อ่า R prime นะครับ ฟังก์ชัน rx เราเอามาดิฟนะครับอ่าซึ่งการคำนวณนี้นะครับ ในข้อสอง มีความซับซ้อนน้อยกว่านะครับ ครับสำหรับข้อนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ